อันนี้คือซุ้มเอาบัดนี้ส่วนเลขของแม่คู่ เลขแม่คู่บ่ได้มีหลาย ไปกับปู่นาคที่นครพนมได้มาสองศูนย์ อ่าแล้วบัดนี้แม่คู่ ได้เลขมา ฝันว่าไปยิงผู้ชายตายแปดห้า แล้วเขียนให้ยหันห้าเก้า อันนี้คือเลขของแม่คู่ มันบ่ได้หลายมันไม่อยู่สำนีเพียงแต่แค่ว่าใครอยากจะเล่นสองตัว ใครอยากจะเล่นสองตัวก็ตัดห้าออกไปซะนั่นเห็นป่ะ อ่า มันไม่อยู่สำนีแต่ถ้าใครอยากจะเล่นสามตัว ก็ใส่ห้าเข้าไป ห้าเข้าไป ห้าเข้าไปมันไม่อยู่สำนี นะ หรือใครอยากจะเล่นเอาตัวเจ็ดเข้ามาตัวนี้ก็ได้เนี่ยเจ็ดห้าก็ได้เพราะห้าห้าเจ็ดมีแล้วโอ้ห้าเจ็ดเจ็ดมีแล้วแต่ส่วนมากปู่นาคจะย้ำถามมาตัวนาคมากปู่นาคมากตัวใดที่สุดอยู่ในนี้ เบิ่งนะปู่นาคมากตัวไหนมากตัวไหนมากสุดปู่นาคชอบหนึ่งเจ็ด กับหนึ่งห้า อันนี้คือเลขสองตัวเด้ส่วนเจ็ดเจ็ดนี่คือยังไงมันก็เป็นบนอยู่แล้วความคิดปู่นาคเด้ อ่าส่วนล่างปู่นาคมากตัวนี้กับตัวนี้ อืมอันนี้เฮ็ดให้เห็นชัดๆแล้วเด้อ อ่าปู่นาคชอบมากเป็นพิเศษคือเลขเป่า เพราะว่า ได้รับตำรานี่ก็มาโดนแล้วก็ถึงได้เห็นมันว่า วันพุธ ถ้าเป็นช่วงต้นเดือนถ้าหวยออกวันพุธส่วนมากมันจะเป่าเป่าก็ไม่อยู่แค่นี้
ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
อ่าเป่าห้าห้าเจ็ดเจ็ด นี่ไม่อยู่ซ้ำนี่มือนี้ขึ้นกระดานนี่เห็นพร้อม อ่าเพราะว่าจักสิว่าจังไหนดีบ่มีกิกบ่มีกัก
คันบ่เป่าเด้ปู่
ฮะ
คันบ่เป่าวงไปเลย
ถ้าไม่เป่ามันก็มาหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่
สิฟ้อนอ้อมแถวนี้ล่ะมื้อนี้
อ่านั่นละถ้าเป่าก็มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่แค่นั้น อ่าเนี่ยมีอยู่ซ้ำนี่เรียกเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปด
เป่าเก้าได้บ่
อ่า
ปู
เก้ามันเป็นไปบ่ได้
เก้าเก้า บ่ได้บ่
เป็นไปไม่ได้นะเลขเก้าเนี่ยถ้าจะมาเป่ามันเป็นไปไม่ได้ อ่าเพราะว่า ตั้งแต่สักราชมานี่บ่คันเห็นเลขเป่าก็เก้าจิเทื่อ
อืม
นะเพราะท่านได้มาอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วเก้างวดนั้นมันเก้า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 ยังเก้าเก้าเห็นบ่อ่านั่นแหละมันนานแล้วมันมายากนะ ส่วนเลขที่จะเป่าหาหาพวกนั้นกว่ามายาก เป่าเจ็ดเจ็ดมายากแต่ว่ามันเคยออกมาแล้ว ปู่นาคถือพร้อม ถือหลายแสนพร้อม นะตัวนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าเอามันแบนอีหลีตัวเนี่ยงวดนั่นกับสังสีเราต้องงวดนั้นมันออกสามเจ็ดเจ็ด อ่างวดนี้มันมาหาเจ็ดเจ็ดนี่ที่ปู่นาคเฮ็ดได้นี่ นะซึ่งมันก็มาตรงกันพร้อมเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องไปอ่าคิดไว้ว่าถ้ามันจะมาจริงๆนะอ่าบันนี้เด้ออันนี้ของไม่คู่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ออกกับมึง เฮ็ดชัดๆก่อนตัวที่จะเลือกจริงๆเนี่ยถ้าเป็นปู่นาคนะ อ่าปู่นาคถ้าชอบเล่นสองตัวกับผู้บอกได้ว่าเนี่ยถ้าชอบเล่นสองตัวนี่มิชนี่คือ เจ็ดเจ็ดอันนี้คือสองตัวนะ อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า อันนี้ของปู่นาคนะ อันนี้ของเมคูของเมคูเราสิบ่มีสามตัวเด้ ของเมคูจะมีสองศูนย์ แปดห้า ห้าเก้า มีอยู่ซ้ำนี่ นะส่วนเลขถ้ามันจะเป่ามันก็เป่ามาแล้วเป่ามาแล้วก็มีหาหามีอีกตัวหนึ่งมีอยู่ซ้ำนั่นของปูลืมไปนี่ ครับเจ็ดแปด อันนี้ ปูอยู่ในกรอบวงกลมนี่คือเป็นตัวเลขที่ปู่ชอบมากที่สุด ได้แก่ เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า นะมีอยู่ซ้ำนี่ นะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องไปเบิ่งว่ามักตัวไหนเฝ้าไปหาแลนซื้อลอตเตอรี่ไว้มื้อนี้คือสิทันอยู่ พอมื้ออื่นมันก็ออกแล้ว เบิดใส่เบิดพวงแล้วเด้อแจงกระดานให้เห็นพร้อม แต่ว่าโบราณเพิ่นว่าไว้คันซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้ อ่าเพราะฉะนั้นให้ไปเบิ่งมันบ่หลายตัวเด้ผมลองคนว่าปู่นาคงวดนี้มันขายหลายแท้มันบ่หลายมันมีแค่เจ็ดหางนี่หนึ่งหางสองหางสามหางนี่ นี่แค่สามหาง แต่ถ้าคนเล่นเป็นกับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเป่าไม่ได้กลับพร้อม นี่เห็นไหมเป่าไม่ได้กลับด้วยมันมีอยู่แค่นั้น อืม อันนี้คือเลขของแม่ครู่ใครอยากจะชอบอะไรก็เอาไปยิบไปเอาไว้ได้ แต่สำหรับปู่นาคแล้ว ธงบ่มีให้ฟัน เพราะปู่นาคเผาถิ่มแล้ว
ไม่มีธงให้ฟัน
บ่มีธงให้ฟันแล้ว นะมีแต่ตาบอกว่า มักตัวนี้เด้อนี่อันวงกลมว่านี่คือมักนี่มักหลายนี่ อันมักซื่อๆ อันนอนกอดก็บ่เอาแล้วพอแล้วมีเมียแล้ว บ่เอาแล้วได้ซ้ำนี่ อ่าให้พี่น้องไปเบิ่งไว้ว่ามักตัวใดก็ซื้อไปส่วนเลขสามตัวปู่นาคก็บอกแล้วว่า ปู่ทำได้ห้าเจ็ดเจ็ด หรือถ้าใครชอบว่าเจ็ดแปด กลัวมันจะมาทั้งบนก็เติมห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดเข้าไว้ห้าหนึ่งเจ็ดเข้าไว้มีอยู่ซ้ำนี่เด้อ พี่น้องฟ้องฝ่ายทั้งหลาย นะเลขปู่นาคมิสเมตที่ปู่เน้นให้สามตัวสามตัวหลักเอาไปผู้ลงคนเอ้า ซื้อหาหนึ่งหาบ่ได้บ่ หาเจ็ดนี่เด้หาเจ็ดนี่พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเพราะบางครั้งมันก็มาได้บางครั้งมันก็มาไม่ได้ นะพ่อเป็นยังพ่อปู่ยันหาไว้แล้วยันเจ็ดไว้แล้ว เจ็ด เจ็ดไม่ล่างกระบนห้าไม่ล่างกระบนปู่ขึ้นแบงสีนะแต่การที่สิมาร่วมกันนั่นก็มันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าปู่มันปู่ว่าสิมายากอยู่ อ่าเพราะว่าปู่เน้นนะว่า หามันอาจจะไปหลักร้อยอย่างนี้นะเจ็ดมันจะอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบนี่แหละสองอันนี่แหละ เนี่ยอันนี้ปู่วิเคราะห์ให้ฟังเด้อย่ามาด่าหมาสีแม่ปู่นาคเด้ ปู่นาคว่าให้ฟังซื่อๆงวดนี้วิเคราะห์ปกติแล้วปู่จะมานั่งวิเคราะห์อย่างนี้หรอกบอกไปเลย แต่ว่าบริการบอกไปเลยของพ่อมันก็เลยเฮ็ดให้เลขที่อยู่ในเนื้อในอันนี้มันเลยหลุดไปก็คือจะเลขเจ็ดแปดสินะคันมันบ่บ่บ่ในวันนี้มันก็สิหลุดไป อ่าเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้เบิดทุกตัวแล้ว นะเฮ็ดให้เบิดทุกตัวแล้วถามว่าไปมานครพนมก็ได้หนึ่งเจ็ดเฮ็ดได้ก็เลขหายเจ็ดเจ็ด หนึ่งหานี่ก็คือเลขฝันต่องวดกับหาหาเลขฝันต่องวดเจ็ดแปดเลขพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มีอยู่แค่นั้น อันนี้ส่วนของเลขแม่ครูไปจุดธูปน้ำกันเออไปเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงกันได้สองศูนย์เลขแปดห้าเราฝันเลขห้าเก้า เราเขียนให้อยู่กลางลานซึ่งเมื่อนี้ไปก็ได้เลขห้าเก้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อพิบูลพ่อปู่ขอซื้อเพิ่นเอาลงเพลง ของปู่ก็ได้ตัวนี้นี่เห็นไหมแล้ววันนี้เลขเจ็ดแปดได้มาใส่อีกเลขเจ็ดแปดสามมองตรงกันพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูอยู่ขอนแก่นได้เจ็ดแปดผู้นาคประจุทูบอยู่ก่อนนาคีแปมกันได้เจ็ดแปดแล้วเมื่อนี้ไปหาสร้างปั้นองค์ปู่พญานาค ฝันว่าปู่ศรีสุโธไปบอกเล่าว่าเลขมันสิออกเจ็ดแปดแล้วลูกซึ่งเราก็ถือกับปู่ศรีสุโธประจำนะมันก็มีอยู่แค่นี้ นะ เพราะฉะนั้นให้วิเคราะห์เจาะจงเลยว่าเลขอยู่ในจำนวนที่ปู่เขียนเนี่ย ท่านชอบตัวไหนก็จัดไปหรือว่าบ้างบ่หลายตัวก็ซื้อห้องก็ซื้อได้ เด้อให้พี่น้องห้องไปเบิ่งเอาปู่นาคแจงให้เบิดแล้ว ซึ่งมือแรกนี่ ปู่นาคก็จะสวดมนต์ไหว้พระอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วปู่ก็จะเข้าไปในบ้านเพราะมีสองหม่องซื้อผลไม้ไว้ทั้งสองหม่องแล้วเสร็จจากพระเนี่ยปู่ก็จะไปพุ่นมือแรกก็ฟังเมืองว่า ปู่อายตนะจะมาย้ำไหม อ่าปกติแล้วปกติแล้วมื้อนี้วันพระเพิ่นต้องมา หรือว่าปู่ใดปู่หนึ่งเพิ่นก็ต้องมาหาปู่นาคแล้วเพิ่นสิว่าจังไหนก็จะคอยถามฟังอีกทีหนึ่งแต่ส่วนมากแล้ว คันบ่แม่นปู่อายตนะมาปู่ก็บ่อยากให้ลงปู่เพราะว่ามาและก็เว้าเลขปู่ลายไปที่ตัวแดงเพราะผู้ลางคนก็รู้จริงบ่จริงผู้มาหาเฮานั่นผู้มาหาเฮาก็เว้าไปที่ตัวแดงเอาไปมาแล้วทำให้เลขเราเสีย เนี่ยอ่าปู่ขอฝากพี่น้องป้องปล่อยไปทำนี้นะทางช่อง เอาช่องเจ้าของก่อน
แม่นค่ะ
ช่องปู่นาคมหาลาภฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งใกล้แจ้งเตือนด้วยสุภารวยพรพารวย เบิ่งและรวยห้าเก้า เก้าห้าพาโชค บ้านเฮาเก้าสี่นะฝากไว้ทุกช่องช่องเลยเอากราบสวัสดีพี่น้องผู้ไปทุกคนเออเอา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอา
ครับโค้งสุดท้ายปู่นาค แจกแจวมาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งเอาติดตามเอา
เบิดไปเลยเบิดเท่านี้ละ เออบ่มีอย่างไร เอา เอานี่ให้เบิ้งคักๆเด้อนี่เด้อเอาพี่น้องฟังไปเบิ้งกัน นี่อยู่ซ้ำนี่ ใครอยากจะได้ตัวไหนก็แคปหน้า